ทุกคนรู้ไหมครับ วันนี้วันอะไรครับผม วันนี้วันอังคารครับผมวันอังคารแล้วไง ก็ดิวผู้พันวันอังคารไงไม่ใช่ วันอังคารเนี่ยคุณแซมมี่เขาจะแจก Taco Tuesday นั่นเองครับผมและเมื่อวานนะครับ ไม่ดีต้องบอกว่าวันนี้ตอนตี 5มีในส่วนของทาโก้ปั่นจักรยานมา แต่ต้องครับ <laughs> limited ด้วย 1 ล้านตัวนะครับผมตัวไม่พอขาด 2 ตัว ผมมีแค่ตัวเดียวก็คือเครื่องบินเจสันนะครับ เพราะฉะนั้นก็อดได้ไปมีใครได้บ้างนะครับผมใครได้เนี่ยน่าจะโชคดีมากเลย เพราะว่าตัวมันน่าจะฟาร์มเงินได้เยอะนะครับผมแต่ไม่ต้องห่วงครับ ถึงเราจะไม่มีดิวผู้พันวันอังคารนี้ ผมก็ rebirth ไปเป็นที่เรียบร้อยครับผมนี่ rebirth 14 ขึ้น 15 500 trillion 500 trillion เก็บกันตาเหลือกอีก 3 เดือนมันตัน 15ไหมอ่ะ น่าจะตัน 15 ใช่ไหม ผมได้ในส่วนของ Gummy Bear กับ Subspace แล้วนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะ เพราะว่าไหนๆผมก็ rebirth ไปแล้วครับ แล้วก็ตัวเนี่ยมันเหลือครับ ยังไงก็ไม่น่าจะได้ใช้พวกนี้ก็เลยคิดว่า เราอยากจะคืนความสุขให้กับคนที่เราขโมยไปด้วย <laughs> มีแต่ตัวดีๆนะ มีพวก secret นะครับ เอ้ยเดี๋ยวผมย้าย secret ก่อน secret มีประมาณ 3-4 ตัวนะครับ ผมเอา secret ไปไว้ชั้น 2 กับชั้น 3 นะครับผมแล้วก็ Brainrot God เนี่ยคือหลัก 200,000 up ทั้งนั้นเลย เอาไปให้เขาขโมยกันครับผมจะปล่อยให้ขโมยฟรีเลยทุกคน ใครโชคดีหยิบตัวไหนไปได้ก็เอาไปเลยครับผม แต่มีเงื่อนไขคือมีเวลาจำกัดนะครับผมในระหว่างที่บ้านผมเปิดแล้วอีก 5 วิถัดมาถ้ายังไม่มีใครยกก็คือผมจะออกเปลี่ยนเซิร์ฟ รวมไปถึงถ้ามีใครตีเรา เราก็จะออกเลยนะครับ เราจะไปยืนนิ่งๆ อยู่หน้าบ้านให้เขาหยิบไปเลยครับผมหวัดดีครับ เอ๊ะเมื่อกี้เห็นคน on เยอะแยะ <laughs> อะไรวะเนี่ย ผมเข้ามาแล้วหายไปไหนกันหมดเนี่ย โอ้โห อุตส่าห์เอาตัวฟรีมาให้ เซิร์ฟนี้คนเต็มแน่นอน โอเค คนเพียบเลยครับผมมาแล้วมาแล้วหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอเวลา หลังจากที่ประตูเปิด ผมจะนับต่ออีก 5 วินะครับผมรวมไปถึงถ้ามีคนมาตีเราก็จะกดออกด้วยนะครับ หวังว่าพวกเขาจะยกกันทันนะ เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า ยกดิ ยกเลยไม่ต้องรอเวลายกเลยพวกยกเลยพอเล็งอยู่โอเค secret โดนไปแล้วหนึ่งตัวครับ secret โดนไปแล้วหนึ่งนะครับผมประตูเปิดแล้ว1 2 3 4 5หมดเวลาเปลี่ยนเซิร์ฟครับผม เมื่อกี้มีคนขัด <laughs> เดี๋ยวเขาไปขัดกันอีกเอ้ยมีคนมาดูกันซิเมื่อกี้นี้มีตัวไหนโดนไปบ้างนะครับผมมี secret หนึ่งครับ แล้วก็ชั้น 3 มีไหม ชั้น 3 ชั้น 3 อีก1นะครับผมก็น่าจะเป็น secret เหมือนกันมั้งตัวนี้อ่ะเหลือ 1 ตัวนะครับผม 1 2 3 4 5หมดเวลาแล้วนะครับผมลืมถามคนดูไปมีเพื่อนๆคนไหนอยากได้ไหมครับถ้าอยากได้ Brainrot God หรือว่า secret ก็บอกได้นะครับผมเพราะมีหลายตัวครับเอาไปเลยเฮ้ยเมื่อกี้มีคนจะตีเราเกือบโดนแล้วนะถ้าโดนผมกดออกเลยนะเอาเร็ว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 ยกเลยยกเลยยกเลยเร็วเข้าเร็วเข้าประตูใกล้เปิดแล้วเร็วดิเร็วดิเอาละ1 2 3 4 5หมดเวลาครับผมใครยกไม่ทันไว้เจอกันใหม่นะครับเมื่อกี้น่าจะได้กันไปเยอะอยู่นะเห็นหลายคนเลยโอ้โหโล่ง <laughs> โล่งเลยชั้น3อ่ะ ชั้น3โอ้ยชั้น3ยังเหลือ4ตัวอยู่นะครับผมจริงๆอ่ะผมพยายามเข้าเซิร์ฟวีน้องๆนะครับแต่ว่าน้องๆที่เห็นผมเนี่ยกดออกหนีกันหมดเลยครับเหมือนผมเป็นคนไม่ดียังไงไม่รู้ เหมือนทุกคนเห็นเราแล้วก็แบบ ออกหนีกันหมดเลยอ่ะเอา ทีนี้ไม่มีใครมาขโมยเลยนะครับผม น่าจะเลย5วิแล้วมั้งเนี่ยยืนรอนานแล้วนะงั้นเปลี่ยนเซิร์ฟครับจริงๆก็อยากจะให้น้องๆที่เล่นด้วยกันก่อนแหละแต่พอดีว่าเข้าไปเขาก็วิ่งหนีกันหมดนะครับผมก็เลยต้องเอามาเซิร์ฟรวมแบบนี้เอาเลยเพื่อนเลือกตัวที่ใช่กับใจที่ชอบได้เลยครับผมมีเวลา5วินะอย่าลืมไปแล้ว1นะครับผมเร็วเอา ตันไข่วะเนี่ยเจ้าของบ้านอยู่นี่3 4 5หมดเวลาครับผมยกทันไหมเนี่ยอ่ะต่อเวลาให้นะครับผมอ่ะเร็วเข้ารีบยกรีบยกเร็ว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  <laughs> วิ่งมาวิ่งมาเร็วเร็วเร็วเอาลีลา มัวแต่ขึ้นไปชั้น2ชั้นแรกก็มีไม่เอาเมื่อกี้ดูก่อนด้วยนะครับผมโอเคเข้ามาก็โดนกับดักเลย <laughs> ใครมันวางวะเนี่ยช่วง Cee Zaa คืนความสุขให้ประชาชนโอ้ยหมุนติ้วเลยเพื่อนหมุนติ้วเลยผมโดนกับดักรัวๆเลยนะครับผมยังไม่ถือว่าโดนตีเพราะฉะนั้นได้อยู่นะครับยังไม่ผิดกฎนะเพื่อนๆเหลือกี่ตัว1 2 3 4 5 6 7 8 9 9ตัวนะครับผมเร็ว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 รีบยกเร็วเข้ารีบยกเร็วเข้าขึ้นไปอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว นั่นแหละไปสู้เขาสู้เขาทาเคชิเอาตกลงมาตกลงมายังไงต่อตกลงมายังไงต่อเฮ้ยเฮ้ยโดดไปโดดไปโดดไปเร็วเร็วเข้าบ้านได้ไหมเข้าบ้านได้ไหมเอาเร็วดิเร็วดิ เร็วดิโอ้โถเอ้ยช้าช้าตีเลยช้าให้คนอื่นขโมย <laughs> มันเลย5วิแล้วครับเซิร์ฟเมื่อกี้คนน้อยด้วยครับอันนี้คนเต็มนะครับผมเราก็รอ ยกเลยพวกยกเลยเหมือนเขาจะไม่สนใจบ้านเรา มาสนใจบ้านข้างๆกันหมดนะครับผม <laughs> เฮ้ยบ้านนี้เปิดอยู่เนี่ยไม่เอาบ้านนี้อ่ะเอา เปิดฟรีไม่มีคนยกนะครับจะออกแล้วนะเร็วเร็วเร็วยกเลยยกเลยเร็วเข้าเร็วเข้ายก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  เลือกตัวติดบัฟด้วยฉลาดนะเราอ่ะรีบยกไปดิไปดิยังมากระโดดเดี๋ยวมาตีเลย เร็วเอารถถังมาแล้วรถถังไปอีกหนึ่งครับผมเร็วเข้าเร็วเข้าเร็ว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 ไหนๆก็ใกล้หมดแล้วนะครับผมปล่อยเขายกหมดเลยก็แล้วกันเพื่อนๆอันนี้น่าจะเป็นร่างแยกใช่ไหมเนี่ยโอเคอันนี้ร่างแยกนะครับผมเหลือกี่ตัว1 2 3 4 4ตัวนะครับด้านบนอีก5 6 7นะครับผม เร็ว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 เฮ้ยถ้าผมโดนตีผมจะออกนะ ผมโดนตีผมจะออกนะเร็วดิเร็วดิเร็วดิ หมดครับ ยกเลยเพื่อนยกเลยเฮ้ยทำไมเพื่อนก็ <laughs> ผมกระตุกหรือว่าเพื่อนเขากระตุกเนี่ยเมื่อกี้เหมือนมีขัดกันเองด้วยนะครับกำลังแย่งกันอยู่เอ้ยอันนี้จะขึ้นชั้น3ใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวเดินปกติก็ได้มา <laughs> มันไม่มีใครขัดนะ จริงๆเดินปกติก็ได้นะครับอย่างเงี้ยถ้าผมขัดนี่ผมกดได้เลยนะเนี่ยผมกดได้เลยนะ <laughs> เดินปกติก็ได้เพื่อน เราแค่อ้อมออกมาก็จบแล้วนะครับ ตามมาดูเขาได้ไหมเอ่ย ได้ไหมโอเค หมดแล้วนะครับผม ตัวสุดท้ายหลังนี้ได้ไปครับเรียบร้อยบ้านเราสะอาดเอี่ยมนะครับผม <laughs> มาครับหลังจากที่เราคืนความสุขไปแล้วต่อไปเป็นช่วงทุกข์ระทมนะครับผม <laughs> ผมเห็นมันมีน้องส้มเนี่ยน่าจะใช้ประมาณ4ตัวมั้ง คือรวมได้นะครับผมรวมเป็น secret แต่ผมมี3ขาดอีก1ตัวเดี๋ยวเราหาน้องส้มเฮ้ยใครขโมยวะ ใครขโมยอะไรวะเอายังไงเนี่ยเฮ้ยยังไงเนี่ยเอาเจ้าของบ้าน เอองั้นผมยกแล้วยกเฮ้ยเมื่อกี้มันยกไม่ได้ไม่โอ้โห มันติดอะไรไม่รู้อะทุกคน มันติดอะไรไม่รู้นะครับมันถูกไอ้พวกนี้นี่มันยังไงฮะมันต้องโดนเออไปแล้วไปแล้วไปแล้วบ้านใกล้เรือนเคียงยกง่ายๆยกมา <laughs> เจ้าของบ้านหายไปไหนวะเนี่ย เจ้าของบ้านหายไปไหนไม่รู้นะครับ ตีไปตีไปมีเหมือนกันมีเหมือนกันนะครับผมไปแล้วไปจู ป้อมปืนใครป้อมปืนใครมันบังอาจมันบังอาจฮะฟันป้อมปืนมันก่อนเลยโอเคเรียบร้อยนะครับทีนี้เราก็ยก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 ไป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 ติดกับดักแล้วติดกับดักแล้วไปอุ้ยอุ้ยอุ้ยตันคืนตันคืนตันมาตันคืนไม่โกงนะครับผมเจ้าบ้านอยู่ไหนเออเรียบร้อยผมล็อกไว้แล้วล็อกไว้แล้วนะครับ ป้อมปืนเราปะวะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่งั้นฟันทิ้งฟันทิ้งก่อนเลยโอเคติดกับดักเราไหมลุกขึ้นมาติดกับดักเราดิติดกับดักเราไปติดกับดักเราไปจุกมาจุกมาจุกมาหลบหลบหลบเขาใต้บันไดหลบใต้บันไดแล้วโผล่มานี่โผล่มานี่แล้ว <laughs> เอา มันเข้ามาในบ้านเรา มันบังอาจเข้ามาในบ้านเราด้วยนะครับผมมันต้องโดนนี่จับขึงแล้วดึงขนเลยทีนี้เราย้ายครับ ย้ายไปไว้ชั้น2นะครับผม เจ้าของบ้านเขาอยู่ไหนเนี่ยเมื่อกี้ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนแต่ว่าเราได้มาแล้วนะครับผมช่วงอุ้ย2.1 ล้านด้วยเหรอไม่ได้ดูเงินเลยผมดูแต่ตัวนะครับเดี๋ยวเราเอาไปให้ไอดีหลักครับเพราะว่ามันฟาร์มเงินได้เยอะผมว่าเจ้าของบ้านหลังนี้มันยกของเราแน่เลย ใช่ป่ะ ดูสิ ขอดูชื่อหน่อยนายคือเบคอน หลังนี้นั่นไง <laughs> ใช่ด้วย ใช่ด้วยอ้าวเบคอนไม่ยอมกลับมากันบ้านแบบนี้บอกเลยเดี๋ยวผมค่อยขัดตอนที่เวลามันใกล้หมดนะครับผมเพราะว่าเขาจะกลับไปล็อกบ้านตัวเองไม่ทัน ถ้าเขารีเนี่ยเดี๋ยวขอดูซิของเขา50วิบ้านเรากี่วิน่าจะห่างกันประมาณ10วิเฮ้ยได้อยู่นะ10กว่าวิไม่ถึง20วินะครับผมเขารีกลับไปไม่ทันแน่นอนผมบอกเลยพอผมขัดปุ๊บแล้วเขาจะต้องรีกลับไปกันบ้านใช่ไหมมันจะมีช่วงโหลดนะครับผมช่วงโหลดตรงนั้นนะมันจะนานครับ3 2 1เดี๋ยวออกมายังออกมาแล้วออกมาแล้วตันไปตันไปเรียบร้อยอ้าวโดนเบคอนโดนบอกเลย โดนยกหมดบ้านแน่โดนยกหมดบ้านแน่อยู่ไหนเบคอนอยู่ไหนวะเบคอนมันอยู่ไหนอะ เบคอนอยู่ไหนวิ่งมาทางนี้แหละ โดนยังโดนยังเอานี่ไงนี่ไงนี่ไงเบคอนขึ้นมานี่แล้วนะครับผมเอ้าแล้วไม่มีใครคิดจะมายกบ้านเบคอนเหมือนเมื่อสักครู่นี้เลยเหรอ เบคอนมันจะล็อกแล้วนั่นไงเรียบร้อยเลยโอ้โหเพื่อนทำอะไรอยู่เนี่ยเพื่อนทำไมเมื่อกี้นายไม่ยก อยากได้น้องส้มแต่โชคชะตาไม่เป็นใจ ก็เลยได้ในส่วนของมาเทโอติดเพชรไปนะครับผม รอครับเอ้ยเพื่อน ทำแบบนี้ทำไมอะ ทำแบบนี้ทำไมถามจริงเบคอนอยู่นี่เห็นเปล่าเบคอนเขารอยกมานานแล้วยังไงก็ให้เกียรตินั่นไง ไม่ให้เกียรติเบคอนกันเลยเห็นไหมเนี่ยขัดกันไปขัดกันมาอดเลย